Google Drawing นะคะ จะเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้งานผ่าน Google Drive เราสามารถพิมพ์ข้อความวาดภาพแล้วก็แก้ไขงานได้ โดยจะมีการจัดเก็บไฟล์เนี่ยแบบออนไลน์ ซึ่งก่อนจะเข้าใช้งาน Google Drawing นะคะ เราจะต้องทำการเข้า Google Drive กันก่อน ให้นักเรียนดับเบิลคลิกเข้าเว็บเบราว์เซอร์ ตัวอย่างก็จะเป็น Google Chrome นะคะ ตรงช่อง ยู อาร์ แอล นะคะ ให้พิมพ์ว่า account dot google dot com slash sign in กด Enter กรอก username หรือชื่อผู้ใช้ คลิก Next หรือถัดไป จากนั้นให้กรอก Password หรือรหัสผ่าน คลิก Next หรือถัดไป หรือถ้ามีการ Sign in ด้วยอีเมลอื่น และ Google มีการจำบัญชีอื่นเอาไว้ ก็ให้เราคลิกเลือก Use another account หรือใช้บัญชีอื่น ก็สามารถกรอก username หรือชื่อผู้ใช้ และ password หรือรหัสผ่านได้เลยค่ะ เมื่อปรากฏหน้าต่างนี้แล้วนะคะ มุมขวามือบนให้คลิกเลือก Google Apps คลิกเลือกไปที่ Drive ให้คลิกเลือกไปที่ New หรือใหม่ เลือก More หรือเพิ่มเติม คลิกเลือก Google Drawing หรือว่า Google วาดเขียนได้เลยค่ะ มาดูในส่วนของเมนู Insert หรือแทรกกันนะคะ เริ่มจากการแทรกรูปภาพ เลือก Image หรือรูปภาพ เลือก Upload from Computer คำสั่งนี้เราต้องมีรูปอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ เลือกไดรฟ์ที่จะเก็บไฟล์ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกรูปที่ต้องการได้เลยค่ะ ถัดมาเป็น Search the Web ก็จะปรากฏกล่อง Search for Image ขวามือนะคะ พิมพ์คีย์เวิร์ดที่ต้องการ กด Enter เพื่อค้นหา จากนั้นก็ดับเบิลคลิกรูปที่ต้องการได้เลย หรือคลิก Insert Image ในส่วนของ Toolbar จากนั้นก็เลือกรูปแบบการแทรกรูปภาพได้เหมือนกันนะคะ เมื่อได้รูปตรงตามความต้องการแล้ว คลิก Border Color หรือสีขอบ สามารถคลิกเลือกสีที่ต้องการได้เลยค่ะ Border Width หรือความกว้างของขอบ สามารถคลิกเลือกได้ตามต้องการเลยค่ะ ถัดมาเป็น Text Box หรือกล่องข้อความ เมื่อคลิกเลือกเมาส์จะเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์บวก คลิกเมาส์ซ้ายค้าง เพื่อวาดกล่องข้อความ สามารถพิมพ์ข้อความที่ต้องการได้เลย จากนั้นให้ทำการไฮไลท์หรือลากคลุมข้อความ เลือก Text Color หรือสีข้อความ สามารถเลือกสีที่ต้องการได้เลยนะคะ ถัดมาเป็น Shape หรือรูปร่าง เมื่อคลิกเลือกเมาส์จะเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์บวก คลิกเมาส์ซ้ายค้าง เพื่อวาดรูปร่างนะคะ เราสามารถคลิกเลือก Fill Color เพื่อเปลี่ยนสีของรูปร่างได้ ก็จะมีให้เลือกเป็น Solid สามารถเลือกสีที่ต้องการได้เลยนะคะ หรือจะเลือกเป็น Gradient ก็จะเป็นการไล่สี สามารถคลิกเลือกสีที่ต้องการได้เลยค่ะ Border Width หรือความกว้างของขอบ สามารถคลิกเลือกได้ตามต้องการเลยค่ะ ถัดมาเป็น Table หรือตาราง จากนั้นนะคะก็ทำการกำหนดเลยว่า row หรือแถว อันนี้จะเป็นช่องตามแนวนอนนะคะ แล้วก็กำหนดคอลัมน์ ก็จะเป็นช่องตามแนวตั้งนะคะ ก็กำหนดได้เลยว่าต้องการกี่ช่อง เมื่อกำหนดตรงตามความต้องการแล้วนะคะ คลิกเมาส์หนึ่งครั้ง ก็จะปรากฏตารางนะคะที่เราเลือกเอาไว้แล้ว หลังจากดูคลิปวิดีโอจบแล้วให้นักเรียนทำการบ้านตามคำชี้แจงนี้นะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราทำการออกแบบข้อความเกี่ยวกับผลงานระลึกถึงพระคุณแม่กันไปแล้ว ครั้งนี้ให้นักเรียนแทรกรูปภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปคู่คุณแม่ รูปครอบครัว หรือรูปภาพการ์ตูนต่างๆ และตกแต่งผลงานของนักเรียนให้สวยงามนะคะ สำหรับนักเรียนที่ออกแบบผลงานผ่าน Google Drawing เมื่อออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถคลิกแชร์ ตั้งชื่อไฟล์งาน คลิก Save หรือบันทึก กล่องอีเมลผู้รับนะคะ จากนั้นก็คลิก Send หรือส่ง หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ให้คลิกแชร์ คลิก Change หรือเปลี่ยน ให้เลือกเป็น anyone with the link หรือสำหรับทุกคนที่มีลิงก์นะคะ จะสามารถดูได้ จากนั้นก็ให้คลิก Copy Link เพื่อนำไปเพสหรือวาง ส่งผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook แต่สำหรับใครนะคะที่ออกแบบผ่านโปรแกรม Microsoft Publisher ให้นักเรียนอัปโหลดไฟล์งานไว้ใน Google Drive ของตนเองก่อน จากนั้นก็ให้คลิกขวาที่ไฟล์งาน เลือกแชร์ และทำตามขั้นตอนเดียวกับ Google Drawing ได้เลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะแชร์ไฟล์งานส่งให้ครูฟัง ผ่าน Google Drive นะคะ ที่อีเมล ซี พี บี ขีดวิไลวัน แอท พไทย ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ครูฟังจะใส่ตัวอย่างชิ้นงานเอาไว้ในบทเรียนออนไลน์นะคะ
ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ